เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูอีกหนึ่งโครงการนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังจะหาบ้านหาที่อยู่อาศัยในช่วงเวลานี้นะครับอยากจะเชิญชวนชมงานมหกรรมบ้านที่ดินและคอนโด
ค่ะ
2012 by BAM นะครับจะมีโครงการอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับในปีนี้ไปติดตามครับ
ค่ะ
บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือ BAM จัดมหกรรมบ้านที่ดินคอนโด 2022 by BAM ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2565 นำอสังหาริมทรัพย์ราคาพิเศษทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ อาคารพาณิชย์ คอนโด และที่ดินเปล่ากว่า 1,000 รายการทั่วประเทศ มาจำหน่ายให้กับลูกค้าผู้สนใจได้เลือกซื้อ พร้อมจัดโปรแรง โอนเร็ว รับฟรีค่าโอน มูลค่าสูงสุด 900,000 บาท และบัตรกำนัลสูงสุด 100,000 บาท พิเศษสุดลูกค้าจองซื้อทรัพย์ออนไลน์ รับบัตรกำนัลสูงสุด 20,000 บาท หรือซื้อผ่านแพลตฟอร์ม Shopee Lazada รับ Discount Code มูลค่าสูงสุด 20,000 บาท หรือซื้อทรัพย์ผ่อนชำระกับ BAM ดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนสำหรับอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทที่ราคาขายไม่เกิน 3 ล้านบาท ตัวอย่างอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจ 1. บ้านเดี่ยว หมู่บ้านชัยพฤกษ์รังสิตคลอง 4 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ราคาตั้งขาย 4,180,000 บาท ราคาพิเศษ 3,900,000 บาท 2. บ้านเดี่ยวหมู่บ้านปาล์มสปริงคันทรีโฮมส์อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ราคาตั้งขาย 4,412,000 บาท ราคาพิเศษ 3,500,000 บาท 3. บ้านเดี่ยว หมู่บ้านชนาการ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ราคาตั้งขาย 4,218,000 บาท ราคาพิเศษ 3,300,000 บาท 4. ที่ดินเปล่า ถนนสายหาดใหญ่จะนะเทพา อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ราคาตั้งขาย 26,126,000 บาท ราคาพิเศษ 20 ล้านบาท 5. ที่ดินเปล่า หมู่บ้านพฤกษาธานี อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ราคาตั้งขาย 2,456,000 บาท ราคาพิเศษ 2,232,000 บาท ลูกค้าที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 6300 700 หรือ www.bam.co.th หรือโซเชียลมีเดีย BAM Thailand